สวัสดีทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของจิตวิทยาในการเทรดนิดนึงนะครับหรือว่า mindset ในการเทรดนะครับหลายๆคนเข้ามาเทรดในตลาด ซี เอฟ ดี หรือว่าตลาดทองคำ Gold Future หรือว่าตลาด Forex เนี่ยนะครับบางทีเราอาจจะลืมนึกไปนะครับว่าตลาดนี้เนี่ยนะครับมีความผันผวนที่ค่อนข้างสูง แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราเข้ามาเทรดในตลาดนี้นะครับนะก็ไม่ได้มาจากเรื่องของนะครับ สิ่งที่มาจากตัวเราเองนะครับแต่ว่าเราไปเห็นนะครับอย่างเช่นเห็นคนอื่นเทรดแล้วได้กำไรนะครับหรือว่าได้รถสปอร์ตนะครับหรือว่าได้แบบ นะฮะเงินมากมายจากการเทรดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราลืมไปเลยก็คือเรื่องของการศึกษานะครับเรื่องของการเทรดนะครับบางทีเราอาจไปมองที่ผลลัพธ์นะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยนะครับนะ มาเทรดนะครับก็กลายเป็น over trade นะครับโดยมองจากผลลัพธ์ของคนอื่นเขานะครับนะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยกลับมาดูที่นะครับ mindset ของเราก่อนว่าเราเข้ามาเทรดในตลาดนี้นะครับเพราะอะไรนะครับนะให้ถามตัวเองก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาเริ่มจับต้นจนปลายว่าเเราจะเริ่มจากตรงไหนดีนะครับว่าเทคนิคที่เราเทรดตอนนี้เป็นยังไงนะครับนะแล้วสาเหตุที่เราเข้าเทรด นะครับมีอะไรรองรับไหมนะครับอย่างเช่นเราอาจจะเข้าซื้อหรือว่าเข้าขายอย่างเงี้ยนะครับนะนะครับเพราะอะไรนะครับแล้วตอบตัวเองได้หรือเปล่านะครับหรือว่าเงินที่เรากำลังเทรดอยู่เนี่ยเป็นเงินร้อนไหมนะครับนะหรือว่าเป็นเงินที่นะครับมาจากการเก็บออมอย่างเงี้ยนะครับนะก็ต้องมาสำรวจตัวเองรวมถึงมาวางกลยุทธ์ของตัวเองนะครับอยากให้เพื่อนเนี่ยนะครับลองนะครับปรับเพราะว่ามีหลายคนเลยครับ inbox เข้ามาถามว่าเอ้ยโค้ชเจนะครับพี่เจครับผมเทรดพอร์ตแตกตลอดเลยผมจะปรับตรงไหนดีบ้างนะครับจริงๆแล้วผมมองว่าการเทรดเนี่ยจริงๆแล้วเงินที่เราจะมาเทรดก็ควรเป็นเงินเย็นนะครับนะสองก็คือเรื่องของการเทรดเนี่ย setup เนี่ยมันเข้ากับสไตล์การเทรดของเราหรือเปล่าหรือว่าเข้ากับแนวที่เรากำลังเทรดอยู่ไหม บางคนชอบแบบเทรดสั้นนะครับหรือว่า sniper trade จริงๆคำว่าเทรดสั้นกับ sniper เนี่ยนะครับนะมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะครับคำว่าเทรดสั้นกับ sniper เนี่ยบางทีมันไม่จำเป็นที่จะต้อง all in ก็ได้นะฮะแต่ว่าเราไปติดกับคำพูดแบบ all in นะครับทำให้เราพอร์ตแตกเลยทั้งที่เป็นเงินเก็บทั้งเดือนอะไรเงี้ยนะครับนะทีนี้เนี่ยเราต้องมาดูว่าการเทรดแบบ all in หรือว่าการเทรดแบบ sniper เนี่ยนะครับเราควรจะหา timing แบบไหนในการเข้าแล้วควรแบ่งไม้หรือว่าซอยไม้ยังไงในการเทรดนะครับอาจจะ risk นะครับหรือว่าเสี่ยงที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับในกรอบความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับนะนะครับถึงจะเรียกว่าการ sniper อย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่การเทหมดหน้าตักนะครับนะนั่นหมายความว่าเป็นการเทรดแบบนักพนันละนะครับเพราะฉะนั้นในการเทรดเนี่ยควรจะมีกลยุทธ์รองรับการ money management นะครับการบริหารความเสี่ยงนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือนะครับ timing หรือว่าจังหวะที่เราเข้านะครับใช่ช่วงเวลาของตลาดไหมหรือว่าช่วงที่เรากำลังจะเทรดแบบ sniper หรือว่าการแบบเอ่อ all in เนี่ย ที่เพื่อนๆกำลังเทรดกันอยู่เนี่ยนะครับนะเป็นช่วงที่มีความผันผวนสูงหรือเปล่านะครับมีข่าวใหญ่เข้ามาไหมอันนี้เราต้องไปแยกย่อยออกนะครับไม่ใช่หมายความว่าแบบการเทรดแบบ scalping หรือว่า all in นะครับ จะทำให้รวยจริงๆมันไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองปรับ mindset กันก่อนนะครับนะเพราะว่าถ้าเราไม่ปรับหรือว่าเราไม่แก้ในตอนนี้เนี่ยอาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับก็พอแตกไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมตอบคำถามสำหรับคนที่ inbox เข้ามาถามเยอะๆนะครับนะปักไว้คลิปนี้เลยนะครับว่าการเทรดเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญก็คือการบริหารความเสี่ยงให้อยู่ในกรอบที่ที่ตัวเราเองเนี่ยนะครับตัวผมหรือตัวเพื่อนๆเองเนี่ยรับความเสี่ยงได้ นะครับแต่ถ้าเรารับความเสี่ยงไม่ได้แล้วเราเทรด นะครับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะกระวนกระวายนอนไม่หลับนะครับเทรดแล้วต้องเปิดดูกราฟตลอดอะไรเงี้ยนะครับนะหรืออาจจะทะเลาะกันกับแฟนเลยก็ได้ <laughs> นะครับอย่างนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องสำรวจตัวเองนะครับว่าในการวางไม้ไปแล้วเนี่ยนะครับเรานะครับรับความเสี่ยงได้ไหมหรือคุณวาง setup แล้วคุณปล่อยเลยนะครับเพราะคุณอยู่ในกรอบที่รับความเสี่ยงได้แล้วจริงๆหรือยัง นะครับนะถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นวิธีการที่ผมแชร์ให้เพื่อนๆนะครับคร่าวๆครับ